อันนี้ไม่ได้เรียกว่าจานนะคะ นี่เรียกว่าถาด
ก็เรียกว่าถาดวัด
มาม่าก็มาม่าวัด
แล้วพระอาจารย์จะเอาด้วยคนไหมล่ะ
ไม่แดกไรสัตว์
โอ้ยมือลื่นเลยที่นี่ อายเอ้ยแล้วก็เป็นจังได มันเป็นเนื้อได
โอเค สวัสดีครับ เราอยู่ในช่อง Ijae Channel มาสองสาว Power ครับ
เอวบ้างขี้บ้าง
วันนี้พี่จะให้พวกเราทำมาม่าแห้ง แต่ว่าปกติอ่ะ คือเวลาเรากินมาม่าแห้งหรือมาม่าน้ำอะไรก็ตามอ่ะ เราก็จะกินแค่ยี่ห้อเดียวใช่ไหม
ใช่
หรือไม่ก็สัก2ยี่ห้อครั้งหนึ่ง2ซอง1ซองบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่วันเนี้ย พี่จะให้พวกเรา เหมา
ทุกรสเลย
รวมกัน
ไม่มันไม่ใช่ว่าเรียกว่ามาม่า เราเรียกติดปากว่ามาม่า แต่จริงๆแล้วเรียกรวมๆว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มาม่ามันคือชื่อยี่ห้อ แต่วันนี้เราเอามาหลายยี่ห้อ ใช่ไหม
ใช่
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ยี่ห้อมาม่า ยี่ห้อไวไว ยี่ห้ออันนู้นอันนี้อันนั้นอันนั้นอันนั้น เดี๋ยวเรามาทำลวกแล้วก็รวมกันหมดให้มันเป็นจานเดียว
ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆ ทุกรสชาติทุกยี่ห้อ นะแล้วก็เอาเครื่องปรุง
ทั้งหมดจานใหญ่
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าจานนะคะ นี่เรียกว่าถาด
ก็เรียกว่าถาดวัด
มาม่าก็มาม่าวัด
แล้วพระอาจารย์จะเอาด้วยคนไหมล่ะ
ป่ะเราไปเริ่มทำได้ด้วยการลวกเส้นก่อน
ไปกันเลย
ป่ะ
This is how I feel and I can't stop. Opposites attract, I need you non-stop. 'Cause I know it ain't easier. We can still make it work.
เฮ้ย จะไปฟัดเป็นข้าวไอ้เป็นถั่วลิสงก็ได้
มันจะได้ไม่ติดกันไงพี่ ถ้าติดกันนี่มันคนไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงทีหลังมันก็จะมีน้ำมันของมันไง
ต้องใส่น้ำมัน
มันก็จะไม่ติดแล้ว จะไม่ให้ปรุงด้วย จะเอาแค่เครื่องปรุงของมันนั่นแหละ ใส่รวมกันอย่างเดียว อย่างอื่นไม่ให้ใส่ ดูดิว่ารสชาติมันจะเป็นไง ถ้าเอามันรวมกันหมดแล้ว รู้ไหมทำไมเขาเรียกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะ
ก็มันกึ่งมาแล้วอะ
กึ่งยังไง
ก็มันเราสามารถกินแบบที่แบบว่าไม่ต้องต้มก็ได้ไง
ลองดูนะอ่ะเอาไปวางก่อน
อ๋อ จะเป็นกึ่งสุกกึ่งดิบเงี้ยเหรอ
ใช
ใช่กึ่งสุกกึ่งดิบก็คือว่า
่
อ๋อ
ถ้าเราอยากกินสุกเราก็ต้องเอามาต้มถ้าเราอยากกินแบบว่า
ดิบแล้วก็กินได้เลย
กินได้เลย
อ๋อ แล้วเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี้ได้ไหม บะหมี่กึ่งสำเร็จภาพนี้ได้ไหม รูปอย่างเดียวเหรอ
หนูก็บอกเข้าใจคือกันเนาะ
2,000 years later.
ไม่แดกไรสัตว์
โอ้โห
I'm sorry เอา
เดี๋ยวก่อนกินเราเอาชั่งกิโลกันดีกว่า เนี่ยว่าหนึ่งถาดอ่ะมันกี่กิโล แล้วเราก็กินกันไปหมดว่าหมดกี่กิโลเงี้ย
แล้วน้ำหนักก็ขึ้นกี่กิโล
ใช่
แล้วเข้าโรงพยาบาลอีกกี่วัน
เกิน ตอนนี้เราได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรวมทุกรสมาหนึ่งถาดนะครับ
พี่มีกรรไกรไหมอ่ะฉีกยากอ่ะ
ไม่มีกรรไกรก็ไม่มี ไม่มีอะไร นอกจากมือ
แล้วก็ฟัน
ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาหนึ่งถาด แล้วตอนนี้เราจะทำการผสมเครื่องปรุงของมัน เข้าไป แล้วหลังจากนั้นเราก็จะแดกมัน
เข้าไป แล้วเราก็เคี่ยง
ออกมา
ออกมา
ตอนนี้เราให้สังเกตที่คนมานะครับ ว่าตัวขนาดไหนแล้วเดี๋ยวพอกิน
เสร็จแล้ว
บะหมี่เสร็จแล้วมันจะตัวขนาดไหนนะครับ
โอ้ยมือลื่นเลยที่นี่ อายเอ้ยแล้วก็เป็นอะไร เป็นแล้วไร คว้านมันออกมา
A few moments later.
เริ่มยัง ช่างยัง เอายัง กินยัง หิวแล้วนะ
อ่ะมาโอเคเราได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรวมทุกรสมาหนึ่งถาดก่อนจะกิน
ไม่รวมค่ะ
ขอชั่งก่อนว่ามันมีกี่โล น่าจะ
ช้อนอ่ะ
ไม่รวมถาด
มันจะมีประมาณ19 20ซองเนาะ20ยี่ห้อ20 รสชาติ
เอานี้เอาถาดนี้ออกปะ
ไม่ต้องเอาเทิร์นไปเลย ก็เดี๋ยวเวลาชั่งคืนก็ชั่งอย่างนั้นหันหน้ากิโลมางี้ ยก
เพราะว่าถาดอันนี้มันไม่มีน้ำหนักอยู่แล้ว
ก็มันเลขศูนย์แล้วบีมหันหน้ากิโลมาทางนี้หน่อยหันหน้ากิโล
ใช่เลขศูนย์อยู่แล้วอะ
หัน
เออ อ่ะยกชั่งก่อนที่จะกิน อยากรู้ว่ามันมีกี่กิโลกรัมกันเสีย
โอ้เยอะอยู่นะ
3 โลครึ่ง เกือบครึ่งอ่ะ
3 โลกว่าเนาะ3 โลครึ่งอ่ะโอเคเอาลงได้
เราต้องชั่งน้ำหนักคนไหม
ต้องแล้ว น่าจะคนละ100ได้อะน้ำหนักอะ
โอ้ยบ่ถึงเนาะ
มาโอเค สรุปว่าหิวแน่
แน
หิว
่สิ
แน่ กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งถาดไปเตรียมกินลุย ได้ดูดิว่ามันจะกินได้มากน้อยแค่ไหนตามที่โม้ไว้หรือเปล่า โอ้น่ากินอยู่นะนะ ถ้าเกิดว่ากิน ไม่ถึงครึ่งกองอะ ไอ้ที่เหลือเดี๋ยวพี่จะเอาทำวิกผม
พี่เวอร์
มา
เดี๋ยวจะทำวิกผมใส่หัวแหละ อร่อยไหม
อร่อย ลองกินดิ
คำแรกก็อร่อยงั้นแหละ พี่ว่าจะอิ่มกันแล้วนะจานนึงอะ
มีข้าวลอยมา
อิ่มไหม
แม่ ถ้าคล่องคอหน่อยก็อิ่มไว้นะ
อิ่มเนาะ อิ่มไหมพดอิ่ม
ยัง
เป็นไงมั่งรสชาติดีม
มันก็อร่อย ก็อร่อย
ก็อร่อย คนที่ไหน
มันทุ่ง
ตอนเนี้ยลิ้นชาละ
มาโอเค สำหรับวันนี้ก็คือว่า เราได้เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่างรส ทุกยี่ห้อ ทุกเส้นทุกรูปแบบมาลวกทำแบบแห้งรวมกันอยู่ในหนึ่งถาดถาดเดียว แล้วก็ใส่เครื่องปรุงของมันทั้งหมดเข้าไปคาวด้วยกันแล้วเราก็มากินผลลัพธ์ที่ออกมาได้ก็คือว่ามันกินได้รสชาติมันก็
โอเค
พอมันเข้ากันแล้วมันก็กลมกลืนกันไปไม่ถึงว่าแยกว่าเป็นรสนั้นรสนี้รสอะไรเนาะก็กินได้แหละไม่แย่กินได้แต่ด้วยความที่ว่า
ไม่แย่
จำนวนนะมันเยอะ
มีเป็นหนัก
หนึ่งถาดเมื่อกี้ชั่งได้3กิโลเกือบ4กิโลอะที่เรานั่นถ้ากินกันทั้งวัดก็น่าจะศาลาวัด
ใช่ อิ่มอิ่ม
พอกินแต่ที่เราทำกินกันลองดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงมันจะกินได้ไหมมันจะแย่จัดไหม แต่ว่าเรากินกันแค่ 2-3 คนก็พออิ่มเนาะรสชาติบีมเป็นไงบ้าง
ก็มันตอนแรกกินใช่ไหมมันมีเผ็ดนิดนึงแล้วก็มาเค็มเค็มปุ๊บแล้วเริ่มเปรี้ยวจะออกแบบนี้แต่ก็อร่อย
แต่มันก็อร่อยกินได้มันก็กลมกล่อมประมาณนึงสำหรับมดละ
ก็แบบก็กินไปก็เหมือนบีมนั่นแหละก็มันก็แบบมีความเค็มเปรี้ยวแบบไล่ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็เผ็ดอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ย ลิ้นชา
เดี๋ยว ก็ด้วยความที่มันเยอะที่เรากินเยอะไงไม่หรอกคือ
ใช่ ใช่
วิธีการ ค้าวรวมอะเราอาจจะไม่ได้ใช้มือไงเราใช้ตะเกียบมันอาจจะแบบ
ใช่
ไม่ทั่วถึง
ยาก
มันไม่ทั่วถึง
มันไม่เข้ากันแต่ โดยรวมโดยเฉลี่ยพี่ว่าพี่ก็กินมันก็ไม่แย่กินได้ถ้าแบบ
ไม่แย่
กินได้
ถ้านึกถึงอยากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะก็มาทำรวมกันแบบนี้ก็มันก็กินได้ไม่แย่ไม่เสีย
ถ้าเราทำอร่อยกินได้
ไม่ เสียของว่าง่ายๆเนาะ
ใช่
โอเค ประมาณนี้ใครอยากลองทำก็ไปทำดู ถ้าหิวจะจัดอะแต่แนะนำว่าอย่ากินกัน 3-4 คนให้กินกันทั้งหมู่บ้าน
<laughs> ก็คือทั้ง3-4 คนเนี่ยบานแบบนี้แน่นอน
ใช่ คือโดยปกติเวลาเรากินมาม่ากินไวๆแล้วก็กินคนละ
ใช่
ซองหนึ่งสองซองก็เต็มที่แล้วอันนี้
ซองหนึ่งใช่
ใช่
เราเล่นกันแต่อยากรู้ไงด้วยความอยากรู้มันมีรสอะไรบ้างแต่เราไม่ได้นำว่ามันมีรสอะไรบ้างแต่แค่เอามารวมกัน
ใช่
เท่าที่เห็นก็จะมีอะไรพวกมาม่าต้มยำกุ้งเย็นตาโฟ
ใช่ควิก
ไวๆควิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หมูสับ
แกงเขียวหวาน
ไปโอเคสำหรับคลิปนี้หิวเลยอยากทำกินใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง
IJ
ijae Channel บ๊าย
บ๊ายบ
Channel
บาย
ายกินกันต่อได้